ครับก็ขอสวัสดีอาจารย์ที่เคารพแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับผมนิธิพัฒนาชุมชนครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องแนวคิดด้านพลังงานของประเทศไทยครับเป็นว่าทำไมต้อง conventional energy ก็จากที่เรารู้ๆกันนะครับว่า conventional เนี่ยก็คือดั้งเดิมพลังงานดั้งเดิมที่เราใช้อยู่ ก็คือ น้ำมัน ถ่านหิน แล้วก็ก๊าซธรรมชาติ แต่พวกนี้เรารู้ว่าวิธีการใช้ของมันคือการเผา เพราะเป็นเชื้อเพลิง การที่จะต้องการว่าพลังงานออกมาใช้ต้องเผาอย่างเดียว การที่จะใช้ ได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็ต้องมีเทคโนโลยีขึ้นมาช่วย นะครับ แล้วก็ แน่นอนว่าถ้าถามว่าทำไมต้องใช้ มันก็ต้องมีข้อเปรียบเทียบกับ อีกด้านหนึ่ง ก็คือพลังงานหมุนเวียน ก็จะเห็นว่ากังหันก็พลังงานลม แผงโซล่าร์แล้วก็ลูกคลื่นนี้ก็ biomass ถามว่าพวกนี้ถ้าจะเอาพลังงานมาใช้จะใช้ยังไง แน่นอนว่าสองอย่างแรก พลังงานลมกับพลังงานแสงอาทิตย์ไม่ได้ใช้เผา ส่วน biomass ยังไงก็ใช้เป็นเชื้อเพลิงในการเผาอยู่ดี ซึ่งพวกนี้เราก็ได้เรียนมาแล้วว่าเออทำความเข้าใจกับมันมาแล้วว่าการเกิด อ่า emission การเกิดมลภาวะหรือว่าการใช้งาน ทางด้านเศรษฐศาสตร์มันมีข้อดีข้อเสียยังไง เราถึงเราเลือกใช้ว่าเออเราต้องเลือกใช้ conventional อ่ะ ก็มารูปสุดท้ายครับ ผมก็มันเป็นต้องอธิบายก่อนว่ามันเป็นตรรกะในการคิดแล้วก็ วิเคราะห์ด้วยด้วยส่วนตัวของเราเอง คือคือด้วยบุคคลด้วยด้วยตัวผมเองที่เป็นเป็นคนคิดแบบนี้เอง โอเคครับ ผมจะจะให้ดูรูปก่อน จะถามว่าในนี้ผมเอามาทำไม ก็ จริงๆผมก็ไม่ได้อยากให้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 ดูว่าเป็นดาราหรืออะไรครับ ก็แทนหน้าผู้ชายกับผู้หญิง ส่วนแรกคือ ในส่วนตัวผมเป็นผู้ชายครับ คุณ ถ้าถ้าคุณมองผู้ชาย คุณก็ต้องเป็นเพื่อนกับผู้ชาย แต่สำหรับผู้หญิง เราก็อาจจะนิดนึงคือ เราไม่ใช่เพศหญิง เราก็จะสนใจผู้หญิงเป็นธรรมดา ซึ่ง ถ้าคิดในแง่ในแง่ของทาง พลังงาน เราจะมองไปว่าอันเนี้ยเพื่อนพลังงานแบบเดียวกับเรา เราก็ต้องเป็นดั้งเดิม conventional ของเรา ถูกไหมครับ ถ้ามองเป็นผู้หญิงน่า renewable แน่นอน แล้วถ้าเกิดเรามาดูการใช้งานของ conventional โอเคว่า conventional เป็นเชื้อเพลิง การจะใช้งานนั้นก็เผา แน่นอนว่าถ้าถ้าเกิดคุณเผาเพื่อนโดยตรง คุณคุณได้มลพิษเยอะแน่นอน หมายความว่าถ้าถ้าเกิดคุณ ส่งผลเสียแก่เพื่อนนะ คุณก็ได้ผลเสียนั้นกลับมา อีกอย่างหนึ่งถ้า คุณอยากได้ ประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น คุณก็ต้องมีเทคโนโลยีเข้าไปทดแทน แน่นอนว่า เทคโนโลยีจะทำให้ มลพิษหรือว่าพิษภัยน้อยลง เราก็จะมีตัวช่วยด้านเทคโนโลยีก็ไอ้ background ฟ้าๆตัวหนังสือขาวๆ Facebook คุณอยากจะ เผายังไงคุณก็เผาได้จำกัดเขตมลพิษของคุณได้ แน่นอนนี่ก็เป็นเทคโนโลยีของเขา ส่วน ถ้าเกิดเรามาดู มูลค่าการลงทุนแน่นอนครับเพื่อนคุณไม่ต้องไปลงทุนอะไรกับมันมาก คุณแค่ พูดคุย เลี้ยงข้าวหรือ สนทนาด้วยบ่อยๆแน่นอนคุณก็ได้เพื่อนมาใช้ ส่วนปริมาณสำรองนะ แน่นอน <laughs> เหมือนเดิมเพื่อนเยอะอยู่แล้วการหาใช้ง่ายครับ แต่ถ้าเกิดเรามามองใน renewable เทคโนโลยีพวกนี้ ไม่ได้ใช้เผาครับแน่นอนว่าเราเผาเขาไม่ได้ แต่ยังมีถามว่ามีมลพิษไหมมันก็มีบางส่วนครับที่เราเผาได้แล้วเป็นมลพิษ ซึ่งอาจจะยอมรับว่าไม่เป็นมลพิษก็ได้ ก็คือไบโอแมส ส่วน ถ้าเรามาดูมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์กับ renewable การใช้งานแน่นอนครับ ไม่คุ้มค่าการลงทุนคือทุนนาน ใช้ตังค์เยอะกว่าจะได้ทุนคืนหรือว่า จะส่งประโยชน์ให้เราได้ส่วนมาอีกเรื่องหนึ่งคือปริมาณสำรอง คง ไม่ได้พอใช้อะไรมาก ครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ อยากจะอธิบายให้ฟังว่าการที่ ส่วนที่เราที่รู้อยู่แล้วมีความสามารถที่ว่า เป็นแบบที่เราทราบเราใช้งานได้กับอีกส่วนหนึ่งคือ เราทราบไม่เพียงพอเป็นเทคโนโลยีใหม่เราสามารถว่านำมาใช้ได้แต่เงินลงทุนสูง คุณภาพต่อพลังงานที่ได้รับน้อย มันก็เป็น ส่วนหนึ่ง ที่ในการคิดว่าการที่เราจะทำเอาพลังงานมาใช้จะเลือก conventional หรือ renewable แต่ก็อย่างแน่นอนครับมันถ้าคุณมีผู้หญิงสักคนหนึ่งคุณก็ต้องรู้ว่า ถ้าเกิดคุณใช้ renewable แล้วคุณรู้ว่ามันดี เพราะฉะนั้น conventional คุณก็ต้องลดลงต่อต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าถามว่าคุณตัด conventional ของคุณทิ้งได้ไหมแน่นอนว่ามันเป็น base load คุณตัดมันทิ้งไม่ได้แน่นอน ก็นี่ก็เป็นแง่คิดส่วนหนึ่งของผมก็ผมก็ ทราบว่าทุกคนอาจจะมีคำตอบในใจอยู่แล้วว่าทำไมถึงเลือก conventional ครับผมครับ